วันนี้เรื่องราวที่น่ารู้อีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่สปสช.นั้นเตรียมฉีดวัคซีน HPV เก้า สายพันธุ์ให้กับนักเรียนหญิงทั่วประเทศค่ะก็เริ่มกันเดือนธันวาคมนี้นะคะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบอกว่าการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเป็นบริการที่สปสช.นั้นให้ความสำคัญค่ะโดยเฉพาะโรคที่สามารถป้องกันได้นะคะสำหรับโรคมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มโรคดังกล่าวค่ะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีสิทธิประโยชน์บริการวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก HPV วัคซีนเนี่ยนะคะก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตามแผนงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะเพื่อฉีดให้กับเด็กหญิงชั้นป ห้า และก็ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในการประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้มีมติ รับทราบความคืบหน้าการจัดหาวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกชนิด เก้า สายพันธุ์ เพื่อบริหารจัดการเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับเด็กหญิงป ห้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ ซึ่งก็มีการนำเสนอโดยนางวราพรสุวรรณเวลารองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็เป็นการรายงานการดำเนินการค่ะภายหลังจากที่สำนักงานนั้นได้รับความเห็นชอบจากบอร์ดสปสช.ไปนะคะเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ให้วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกชนิด เก้า สายพันธุ์เนี่ยบรรจุอยู่ใน ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะเป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินี่แหละค่ะ โดยประสานแจ้งแผนความต้องการวัคซีนไปยังเครือข่ายหน่วยบริการ ด้านยาโรงพยาบาลราชวิถีและองค์การเภสัชกรรม เพื่อดำเนินการจัดหาวัคซีนต่อไปนะคะ ซึ่งในรายละเอียดการทำสัญญาของเภสัชกรรมก็มีแผนค่ะในการส่งมอบวัคซีนสามระยะนะคะ ระยะแรกเนี่ยมีการส่งมอบวัคซีนไปแสนโดสนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และจะทำการตรวจคุณภาพและมาตรฐานค่ะ ระยะที่สองเนี่ยมีการส่งมอบวัคซีนไป สามแสน โดสนะคะภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม ระยะที่สามนั้นส่งมอบวัคซีน สามแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย โดสภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะก็จะได้รับวัคซีน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย โดสที่พร้อมฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายนั้นก็คือ เด็กผู้หญิงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความคืบหน้าในการจัดหาวัคซีนป้องกัน มะเร็งปากมดลูกชนิด เก้า สายพันธุ์ค่ะ แล้วก็ บริหารจัดการเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับเด็กหญิงป ห้า นะคะในปีการศึกษานี้ค่ะ